อ่าครับ ตอนนี้รถมันติดหล่มครับ ติดฝั่งขวา อ๋อ นี่ครับ ดินก็แห้งๆเลยไม่ติดได้ยังไง ตอนนี้ก็รอรถมาดึงครับ แต่ในระหว่างรอครับ ผมมี อะไรจะให้ดูครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับ หางไถเนี่ยครับ หลายๆคนคงสงสัยนะครับ ว่า นี่ครับ รูที่ให้มาเนี่ยครับ สองรูตรงนี้กับตรงนี้ จะใส่รูไหนดี เนี่ยครับ วันนี้ก็ในระหว่างรอรถมาดึงรถคันนี้นะครับ ผมจะ เอาความรู้มาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ บอกเลยก็แล้วกันนะครับว่าเจ้ารูนี้คือรูแรกนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ใช้สำหรับนาดินแข็งครับ นี่ครับรูนี้ อันนี้เป็นผาน ผานพวนผานหกครับ นี่ครับรูแรก จำไว้เลยว่าเป็นใช้สำหรับนาดินแข็ง ตัวดินแข็งดินไร่นะครับ ตัวที่สองก็คือรูนี้ ก็จะใช้สำหรับงานนาหรือว่านา ดินอ่อนๆนะครับ ข้อดีของมัน ข้อดีของรูนี้นะฮะ ก็คือมันจะ มันจะกินเยอะกินเข้าไปแบบเลย เลยล้อมาเลยนะครับ ล้อฝั่งนี้ นี่ครับแนว จะให้ดูแนว อ๋อ ตอนนี้มันดูยากหน่อยเพราะว่ารถมันเอียงอยู่นะฮะ คือไอ้ผาน ผานหกตัวสุดท้ายเนี่ยครับ มันจะกินเลย เนี่ยครับ เลยขอบล้อ เลยรอยล้อ ล้อหลังทางด้านซ้ายเนี่ยครับ มาอีกเลยนะครับ มาอีกประมาณสักหนึ่งคืบได้เลยนะครับ ประมาณหนึ่งคืบได้เลย ในขณะที่รูนี้นะครับ มันจะกินตรง ตรงรอยล้อพอดีเลยนะครับ ผานสุดท้าย นะ สังเกตง่ายๆก็คือรถไถแล้วเนี่ย ถ้ามันตั้งผานได้ตรงแล้วก็ได้เหมาะกับดิน สภาพดินเนี่ยครับ ตัวรถมันจะตรงมากเลยครับ พวงมาลัยนี่ล้อกับล้อ ล้อหน้ากับล้อหลังนี่ตรงกันเลยฮะ เวลาทำงานนะครับ มันจะไม่บิดซ้ายบิดขวา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อรถ เมื่อ เมื่อ เมื่อรถ ของเราเนี่ยมันบิดซ้ายเหมือนเอียงเหมือน เก เหมือนปูเดินเนี่ยครับ ปูนาขาเกอะไรเงี้ย แสดงว่ารถ การตั้งหางนี่คงมันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันผิดปกติแน่นอนนะ นี่ครับสำหรับนาดินอ่อนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น เป็นหางของ ที่ติดมากับรถนะครับ แต่ก็น่าจะเหมือนกันทุกยี่ห้อเลยฮะ วิธีการตั้งการติด ติดหางไถไม่บอกยี่ห้อกันแล้วกันดูเองก็แล้วกันนะครับ ยี่ห้อ นะครับ แต่ตอนนี้รถจมอยู่ รอรถมาดึง สลับตัวนี้ฐานขี้เมา มันก็มีวิธีการตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ดินอ่อนก็ มันจะมีนี่ครับ ตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ ตัววัดเนี่ยฮะ ก็เวลาดินอ่อนเราก็ตั้งเขาแนะนำใน เจ้าของหางเนี่ยเขาแนะนำให้มันให้ตั้งตรง ก็ถูกของเขานะ ผมก็ตั้งตรงในลักษณะนี้มันก็ ถ้าถ้ามองกันอย่างนี้ก็คือมันจะตรงกับกับล้อหลังเลยนะครับ ฐานขี้เมา ตรงกับล้อหลังฝั่งซ้าย ตรงกันเลย รถจะไปนิ่งมากเลยครับ รถไม่หนักด้วย ทำงานแบบ เหยียบปื๊ดๆสบายเลย แต่ที่ไม่รู้ไม่รู้มันลงได้ยังไงครับ ดินมันอ่อน ทีเดียวบุ๊บเลย นะครับ นี่สำหรับวันนี้ก็ อ่า พูดถึงเรื่องรูอันนี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่รู้แล้วเนี่ย ว่ามันใช้งานยังไงเนี่ย หรือว่าท่านที่ เห็นต่างไปจากผมก็ คอมเมนต์แนะนำด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแชร์เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ อ่าอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีสามรูเหมือนกันนะครับ ไหน นี่ครับ หนึ่งสองสาม ใส่รูไหนดี ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใส่รูบน หางมันจะตกครับ เนี่ยบนสุด หางมันจะต่ำ ถ้าอยากให้หางยกสูงๆเนี่ยเราก็ขยับลงมาเรื่อยๆผมใช้รูสุดท้ายเลยครับ หางเราจะยกสูงมาก ก็คือสูงที่สุดนะครับ ถ้า ถ้าใส่ถ้าใช้งานในหน้าฝนนี่พอดีมันมันนุ่มอยู่แล้ว มันนิ่มอยู่แล้วเนี่ยฮะ ใส่ตัวนี้อยู่แล้วฮะแนะนำให้ใส่ตัวนี้เลย ถ้าใครยัง ไม่รู้วิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ รูนี้ตรงผาน เนี่ยผมก็ใส่รูบนเหมือนกัน หางเราจะยกสูงขึ้น ถ้าหน้าแล้งก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งดินมันแข็ง แล้วก็ ตัวนี้ครับ เขาเรียก นี่ครับตรงนี้ มันก็จะมีสามรูเหมือนกัน ดูฝั่งนี้ดีกว่า วันนี้ผมใส่ ตรงกลางครับ แต่ความจริงแล้วก็คิดว่าจะขยับเหมือนกันขยับขึ้นรูบนก็คือให้มันคือให้มันสูงลอยเวลารถติดเนี่ย หางเรามันจะสามารถยกให้พ้นจากอย่างเงี้ยครับ เหมือนมันจะติดหางด้วยรถมันก็เลยไม่ไป นะครับ ถ้าเรายกหางขึ้นได้อีกปั๊บเนี่ย พอหางมันพ้นดินปั๊บเวลาเราเดินหน้าขึ้นไปมันก็จะ คิดว่าน่าจะง่ายกว่านี้ นะครับ เอาละครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ